ภาวะไข้ชัก ไข้ชักหมายถึง อาการชักที่สัมพันธ์กับการมีไข้ ซึ่งไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อระบบประสาท พบในเด็ก หก เดือนถึง ห้า ปี ประเภทของการชักมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง การชักจากไข้ธรรมดา เป็นการชักทั้งตัวแบบเกร็งกระตุก ไม่เกิน สิบห้า นาที และไม่มีการชักซ้ำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก แบบที่สอง เป็นการชักจากไข้แบบซับซ้อน ชักเฉพาะที่นานเกิน สิบห้า นาที และมีการชักซ้ำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก สาเหตุมีดังนี้ การติดเชื้อในระบบต่างๆที่ไม่ใช่ระบบประสาท เช่น ระบบทางเดินหายใจ ต่อมทอนซิล ระบบทางเดินอาหาร และระบบปัสสาวะ สาเหตุทางด้านพันธุกรรม เช่น คนในครอบครัว บิดาหรือมารดา หรือพี่น้องร่วมบิดามารดา เคยมีภาวะชักจากไข้ สาเหตุจากการได้รับวัคซีนบางชนิด เช่น วัคซีนคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก วัคซีนป้องกันหัด คางทูม หัดเยอรมัน และวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ เพิ่มอัตราเสี่ยงต่อการเกิดภาวะชักจากไข้ อาการ เมื่อลูกมีไข้สูง เด็กจะตัวร้อน หน้าแดง มึนงง สับสน กระสับกระส่าย ร้องกวน และมีอาการชักในที่สุดค่ะ ลักษณะของการชัก เด็กอาจจะตัวแข็งหรืออ่อน เกร็งหรือกระตุก โดยที่เด็กจะไม่รู้สึกตัว ส่วนกล้ามเนื้อที่แขน ขา หน้า และส่วนต่างๆของร่างกายจะบิดเกร็ง เด็กจะมีอาการตัวสั่น ตาจะกลอกไปด้านหลัง ส่วนใหญ่เด็กจะไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระได้ ระดับความรู้สึกตัวจะเปลี่ยนไป อาจมีอาการหายใจลำบากหรือหยุดหายใจประมาณ สามสิบ วินาที อาจมีอาการเขียวเล็กน้อย อาการชักจะน้อยกว่า หนึ่ง นาที แต่ไม่เกิน ห้า นาที ลำดับต่อไปจะเป็นการเช็ดตัวลดไข้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อุปกรณ์ในการเช็ดตัวลดไข้ค่ะ น้ำที่ใช้ควรมีอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาถึง สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ไม่ควรใช้น้ำร้อนหรือน้ำเย็นเกินไป ผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่สองผืน เอาไว้ซับให้แห้งหลังจากเช็ดตัวลดไข้ให้บุตรหลานของท่านเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าขนหนูผืนเล็กสี่ผืน เอาไว้เช็ดตัวลดไข้ ตามใบหน้าแขนขาและลำตัว เสื้อและกางเกงผ้าโปร่งเอาไว้สวมใส่หลังจากเช็ดตัวลดไข้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการเช็ดตัวลดไข้อย่างมีประสิทธิภาพมีดังนี้ เช็ดจากใบหน้าไล่ลงมาที่คอ พักผ้าไว้ที่หน้าผากและซอกคอ เช็ดแขนจากมือเข้าหาหัวใจ พักผ้าไว้ที่รักแร้ทั้งสองข้าง จากนั้นนำผ้าที่ซอกคอ ชุบน้ำบิดหมาดๆและเช็ดตามลำตัว เมื่อเช็ดเสร็จนำผ้ามาพักไว้ที่หน้าอก นำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดจากปลายเท้าย้อนขึ้น เช็ดทั้งด้านหน้าและหลัง อาการที่แสดงว่าลูกชัก เช่น เกร็ง เหม่อลอยชั่วขณะ หมดสติทันทีร่วมกับอาการตัวอ่อน การกระตุกของใบหน้าแขนขาทันทีในช่วงสั้นๆ มีพฤติกรรมผิดปกติชั่วขณะโดยไม่มีการรับรู้ต่อสภาพแวดล้อม การดูแลอย่างถูกวิธีเมื่อลูกชัก จับเด็กนอนราบไม่หนุนหมอน ตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งเพื่อป้องกันสำลัก คลายเสื้อผ้าเด็กให้หลวมไม่ห่มผ้า ถ้าในปากของลูกมีน้ำลายหรือเศษอาหารให้เช็ดออก สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาด คือ หนึ่ง ห้ามนำนิ้วมือหรือวัตถุต่างๆเข้าไปในปากเด็ก เพราะอาจจะเกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจหรือฟันหักได้ สอง ไม่ควรผูกยึดเด็กขณะที่ชัก เพราะอาจจะทำให้เกิดกระดูกหักได้ อย่างไรก็ตาม ควรนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที เพื่อให้แพทย์ประเมินและทำการรักษาต่อไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากหอผู้ป่วยกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลบ้านหมี่